สวัสดีค่ะ เจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเจ้กรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ แล้วเลยค่ะ มาให้กำลังใจหลายๆ เลยค่ะ อยู่อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นงานกฐิน อยู่ไฮ่นาของเก่าค่ะ ปีกายปีก่อนก็มาเล่นนี่แหละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL ดันๆ และซอยมันฮอด 30,000 ค่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พักผ่อนหย่อนใจได้แล้วค่ะ เตรียมจอกันเรียบร้อยแล้ว แล้วทีมไฟกำลังสิถอยรถออกมาค่ะ นั่นแหละค่ะ อยู่นางรองนะคะ บุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อากาศหนาวและอากาศเปลี่ยนแปลงและรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แฟนคลับ FC ทุกคนค่ะ นี่รถไฟกำลังถอยเข้าค่ะ ตอนนี้กำลังลงไฟ ทีมจอ ทีมประดับเรียบร้อยแล้วค่ะ ทะเลาะวิวาท ปรับ 1 ล้านบาท หนึ่ง ค่าหมอลำ 300,000 บาท สอง ค่าประกันความเสี่ยง 700,000 บาท สาม ตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติด สี่ ข้อ 1 ถึง 3 ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ อากาศเย็นดีค่ะ เพราะว่าอากาศกว้างค่ะ สนามกว้างอยู่ค่ะ
พาเขาลงหมด
ยังวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ลูกเขาได้รู้ห้าเขาไปเขาหน้าแล้วจะมาซ่าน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 ติ เราวุ่นวายไปจอดนั่น
เราเยอะแล้วฝนตกมาขึ้นบ่ได้แท้
บ่ตกดอก
ไปอีกแล้ว จอดได้
พุ่นนี่มองข้างของน้ำรถบัสพุ่น ก็สิ้นเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อน พักผ่อนแล้วก็เฮ็ดแนวดักหนูจากบริษัทกาบ ไปอะไรวันนี้ลงมาป่ะ นะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ งานดักหนู
อะไร
ไป
เมื่อคืนนี่6 ไปยังไม่ได้ฮอด2 ทุ่มจ้อย ฮะ โอ้ยบักดอนเฮ็ดเอาเห็นลงไปเที่ยวแรก สองสาม โอ้ตามโบนนี่บอก โอ้ยแย่แย่
มาได้เลยครับให้กำลังใจหลายๆครับ อีกาอีกาฟ้าอะไรกระโดดคำไฮนะกางเกงขาแล้วสิ
ที่แรกเห็น
แล้วเห็นวงลังวงลังเว้ย
ที่แรกเห็นหมอดอน เห็นหมอดอนน้อยๆเลยกินเบียร์กินเหล้าห้องแง่งห้องแง่ง มาถ้าไปแอวหูหัก ก็หมานเลยน่ะ
เที่ยวติด
เฮ้ยปากนี่แล้ว
เที่ยวปาก
เออ เมื่อคืนนี่บัดเขาเกี่ยวเขาพร้อมไปหัวแรกเนาะ นั่งกินเบียร์อยู่สนามฟุตบอลนั่นว่าเขาเก๊ก แล้วเรามาห้อง ไปอยู่บ่กระซิบ ไปตัวกันไปอยู่ห้องในทุ่งว่าโคทุ่งแบบหน้าเขาเรา
ทีมไฟก็ลงเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังลง อืม โอเคนี่แหละค่ะคลิปเราเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์เราด้วยค่ะ อ้าวดารันซอยเป็นสุขภาพแข็งแรงเลยค่ะอากาศหนาวแล้วค่ะบ๊ายบาย